สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Fresh Zombie Clean Up นะครับเนาะซึ่งเกมนี้อยากจะบอกอยู่ว่าเป็นเกมการยิงซอมบี้ครับทุกคน โดยเฮานี่สามารถมาตั้งค่ากันได้ครับทุกคนคันเฮาอยากให้ซอมบี้ที่เฮายิงนี่สามารถดิ้นได้ความเสียหายของร่างกายมีพร้อมนะครับเนาะหรือสิมีการฉีกเนื้อยิงศพนะครับเนาะเกมนี้ค่อนข้างสิแบบภาพสยองขวัญนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับเนาะคันไผเป็นคนที่บ่มักเลือด หรือมักแบบเฮียงแบบน่ากลัวน่ากลัวซี่ก็โอ้โหอย่าฝืนเบิ่งนะจ๊ะเอาเป็นว่าเกมนี้เฮาก็สามารถเล่นได้เป็นเพื่อนครับแล้วเฮาก็สามารถเลือกสถานที่ที่เฮาสิไปสามารถยิงซอมบี้ได้พร้อมครับและไผอย่างที่บอกครับทุกคนไผอยากมาตั้งค่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็สามารถมาเปลี่ยนได้ อันนี้ผมปิดเสียงไว้ก็เพราะว่าหน้าเกมที่เฮาเข้ามานี่มันมีเสียงตืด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 อาจจะสร้างความรบกวนให้ทุกคนที่เบิ่งนะครับเนาะเอาเป็นว่าเฮามาลองเล่นกันเลยดีกว่ากับเกม Fresh Zombie Clean Up ปึ๊บ นี่ครับทุกคนโหมดเกมก็สิมีทั้งหมดหลายโหมดครับไม่ว่าจะเป็นทางเดินโรงพยาบาล ห้อง ป้องกันฐานสวนสาธารณะ ถนน กู้ภัย สะพาน แล้วก็หม่องฝึกสอนนะครับเนาะ คุณสามารถเคลียร์ทางเดินได้จากซ่องจำนวนซอมบี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละทางเดิน อาวุธที่หายไปหลังจากเสียชีวิต อันนี้ก็จะเป็นแบบ รายการบอกต่างๆนะครับเนาะเอาเป็นว่าเข้าไปลองเล่นโหมด ทางเดินเลยแล้วกันไปกันเลย เลเวล1โอ้ยรู้สึกว่าทางเดินนี่จะมีซอมบี้อยู่นะ เดินไปแล้วกัน โอ้โห ฉันเป็นซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยจะถอยทำไมล่ะมาให้ฉันกินซะดีๆก่อนจะกินเอาปืนไปกินโอ้โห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  โอ้โหจึบจึบจึบโอ้โหโอ้โหมันตายยากนะเนี่ยโอ้โหทุกคนซอมบี้ค่อนข้างที่ตายยาก ตายก่อนโอเคตายปุ๊บโอ้โหตายปุ๊บลุกปั๊บโอ้โหไอ้นี่มันหนังเหนียวนะเนี่ยฉันไม่ได้หนังเหนียวนะเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าซอมบี้เฮามือสิรุดเป็นอย่างมากครับทุกคนโอ้เหือตายไปแล้วหนึ่งฟ้าไปฟ้าไป ถึงตายปุ๊บกับพ่อคนป๊าดมาสองคนสามคนสี่คนโอ้โหโอ้โหซอมบี้นี่มันโหดชิบหายเฮ้ยแกฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอมาให้ตู้บซะดีๆโอ้โหทุกคนเขาต้องเฝ้ายิงครับบ่งั้นนี่ซอมบี้เฮาสามารถฆ่าเฮาได้แท้แน่นอนฉะนั้นขอถีบขอถีบอึบอึบมีเอ้ยอะจิปื้ออะจึบอึบโอ้ยก็ถีบฉันเอื้อนี่ถีบทั้งสองอึบ เอ้ยกระโดดได้ไหมวะ เอ้ยเอ้ยดู โอ้โหมันมาเป็นฝูงจะเอาไงล่ะทีนี้เออ เออจัดการมันพวกเรา ว้ายตายแล้ว ขอถีบขอถีบขอถีบพวกเราทั้งหมด โจมตีมันคิดว่าการถีบเนี่ยจะสามารถรอดไปได้อย่างนั้นหรือ ตายแล้วครับทุกคนมาพอทหารแบบ เป็นซอมบี้ ทหารก็เป็นซอมบี้ที่นี่มันมาใส่แนวกันกระสุนอีกบาทที่นี่โอ้ยตายแล้วเอาไงเอาไงยิงขายิงแขนป๊าดทุกคนซอมบี้ข้อมันค่อนข้างจะตายยาก ฉะนั้นยิงไปเลยยิงไปเลย reload กระสุนได้ไหมเนี่ยโอ้โห ตายห่าละคราวนี้ อึบอึบไอ้ซอมบี้นี่มันตายยากนะเนี่ยทุกคน ขอถีบหน่อยแล้วกัน อือหือเอ้ยเอ้ยไปดิไปดิเอ้ย เอ้ยเตะเอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนทุกคน โอ้เอาจังไดดีเข้ามาที่นี่ เฮ้ย มันแบบยังไงวะทุกคนค่อนข้างสิซอมบี้เยอะนิดนึงครับวันนิดนึงน่ะดิมีสี่หาคน พวกเราลุมมัน พวกแกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะพวกเราซอมบี้ฆ่ามันโอ้โหจังหวะนี้ถอยแป๊บกลับไปหาเดิมได้ไหมเนี่ยบ่ได้บ่ได้ยอมตายดีกว่าวะโอ้โหตายแล้วหาแล้วคราวนี้ มาตายก็ได้ตายแล้วตอนนี้โอ้โหมีการตวัดตวัด
สวัสดีค่ะ
โอ้เหือโอ้โหไม่ เรียบร้อยครับทุกคน ว้าวเล่นไปเรื่อยๆนี่ค่อนข้างว่าซอมบี้สิเพิ่มขึ้นจำนวนขึ้นหลายแล้วเก่าครับทุกคนฉะนั้นเวลาในการเล่นนี่เราต้องแบบเฝ้ายิงซอมบี้ให้ตายทันทีทันใดครับทุกคนบ่มีเวลาสิมาเล่นเอาเป็นว่าเราลองไปเปิดเสียงกันดีกว่าเล่นแบบบ่มีเสียงรู้สึกบ่มีอรรถรสครับไปกันเลย มาแก้มือใหม่คราวนี้ห้องนั้นเปลี่ยนสีเป็นโทนสีเขียวเพื่อรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมฉะนั้นเมื่อจะมารักษาสภาพแวดล้อมอะไรแถวนี้มาให้ฉันกินก่อนจะดีกว่าหรือไม่ดีกว่าบ้านแปะนี่ยิงมันยิงหน้ายิงหน้าขอลดเสียงแป๊บนึงเอ้ยฉันเจ็บนะเว้ยอย่ายิงหน้ายิงขาจะได้ไหมไม่ยิงหรอกหน้าฉันจะยิงหน้าแกจุดอ่อนแกอยู่ที่หัวแกเข้าใจหรือไม่ไม่เข้าใจเลยโอ้โหรู้สึกว่า รายละเอียดของเกมค่อนข้างจะออกแบบผสมจริงเวลาเขายิงหัวนี่ค่อนข้างหัวสีแล้วโอ้โห โอ้โหตายขนาดนี้มันยังลุกได้ สุดๆเอาเป็นว่าเดินไปดีกว่าครับทุกคนในการเดินเขาต้องระวังพร้อมครับ บ่งั้นนี่ติคันเฮาบ่ระวังเผลอเดินไปนี่ซอมบี้อาจผู้บูผู้เวมาใส่เฮาก็ได้ฉะนั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆตอนนี้สถานการณ์บ่ปลอดภัยเป็นอย่างมากเพราะว่าผู้คนติดเชื้อซอมบี้เป็นอย่างหลายครับทุกคนฉะนั้น ยิงไปก่อนเอ้ยถึงตายได้ฉันก็ลุกได้นะเว้ยโอ้โหไอ้ซอมบี้ยุคนี้มันรู้สึกว่ามันมีวิวัฒนาการครับทุกคนมีการป้องกันกับของพร้อมฉะนั้นเกมนี้นะมันอาจจะมีแนวกระโดดข้ามซอมบี้ได้เนาะเอ้ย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 ยิงรัวๆยิงรัวๆ ไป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 โอเคตายแล้วครับทุกคนโอ้โหนี่ประมาณนี้ครับทุกเอ้ยมาถีบเลยเอ้ยคิดจะสู้คิดจะสู้แลนมาบ่รู้เรื่องมาถีบจะบาดกันนะ ปืนนี้เขาสามารถเปลี่ยนได้พร้อมครับทุกคนสามารถซื้อได้ปะวะน่าจะซื้อได้เพราะว่ามันไม่แบบ เขาสามารถเก็บเหรียญได้พร้อมนะคิดว่าได้นี่ โอเคโอ้มันตายยากทุกคน ทหารซอมบี้นี่ตายยากก็มูครับทุกคนเพราะว่ามันใช้แนวอันป้องกันกระสุนน่ะ เห็นบ่เห็นบ่รู้สึกว่ามีการแข่งกระโปกกระปักเฮ้ยรู้จักฉันน้อยไปแล้วนะฉันใส่เกราะอันนี้มาก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่ฉันจะติดเชื้อซอมบี้ อยากจะรู้ว่าแกใส่ปุ๊บทำไมแกไม่ใส่ทั้งตัว เพื่อที่แกจะไม่ได้โดนซอมบี้โดนกิน แล้วแกจะไม่ได้เป็นซอมบี้ โอ้โหจังหวะนี้ สงสัยซอมบี้สิกัดขาตำรวจ เพราะว่าขาบ่ได้ใส่ปลอกแขน โอเค อ้าวตำรวจคือตายยากแต่หานี่อ่านระบัดนี้ตายระบัดนี้ถีบไปหนึ่งถีบไปหนึ่งถีบไปสองก้มลก รู้สึกว่าเวลามันก้มขอเคารพคารวะ <laughs> อย่ามาคารวะกูตอนนี้อย่ามาคารวะ ขอยิงให้แกตายดีกว่า จึ๊บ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  เอ้ยโอ้โหทุกคนเพิ่งจะเห็นตำรวจตายทหารตาย นี่ละเป็นโอกาสที่เขาจะต้องฝ่าวหนีออกจากทางเดินแห่งนี้ครับ ทุกคนไปไปจังหวะนี้ไป โอเคป้าอย่าว่าเด้อ ตายยากแต่ว่า มันเป็นจังไดก็ว่าคือตายยากแท้ อยู่ค้ำฟ้าดีแท้เอ้ยเอ้ยจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยทุกคนจะบอกว่าโตนี่มันตายยากอีหลี ตายยากมันบ่ ตายยากมันบ่ เอ้ยตายยากมันบ่ ตายยากมันบ่เอ้ยเตะ ลุกก็เตะ เอ้ย ปาดเหนียวว่ะครับทุกคนซอมบี้ตัวนี้โคตรเหนียว อึบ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 เฮ้ยไม่ใช่ขนมหวานซะหน่อยจะได้เหนียว ตวัดไปหนึ่งที ตวัดไปหนึ่งทีนี่ เป็นยังไงตายยากแท้หัวหลุดกระเด็นไปฮอดพี่ได้วะเอาละเดินหน้าต่อไปครับทุกคนซอมบี้บ่หยุดเพียงแค่นี้ข้างหน้าเฮาต้องมีซอมบี้แท้แน่นอนไป อ้าว วอต เบิดแล้วเหรอ ทำไมไปไม่ได้อ๋อดันยังไงก็เตรียมขิดไปเลยสิคะเอาล่ะตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ทุยโอเคจะเห็นได้ว่ามี ที่วางรถเข็นของผู้ป่วยนะที่วางระเนระนาดโอเคไม่มีรอยิงเลยละกันอยากจะบอกอยู่ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ มีผู้ติดเชื้อซอมบี้เป็นจำนวนหลายฉะนั้นโรงพยาบาลแห่งนี้จึงถูกปิดตัวลงครับทุกคนในโรงพยาบาลจึงต้องมีซอมบี้เต็มระนาดโอ้โหเต็มระเนระนาดเลย เอ้ยซอมบี้นี่สร้างมันสร้างตอนมันเอาหนามาปิดหนีไปครับทุกคน โอ้ โหโหโหยายาโอ้โหวิ่งมาแบบน่ากลัว ตะยาน ฝันลายแท้แน่นอนคราวนี้ เอ้ยจังหวะนี้เอ้ยเขาปิดหน้าสักนิดนึงเอ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเจไม่ต้องปิดตายสอง เอาละเดินต่อไปครับทุกคนมีป้ายประกาศแบบ คุณมารับยาช่อง3หน่อยค่ะ ของใครวะนางสาวสมศรีเรืองแสงโอ้โหจะของใครก็แล้วแต่มาจัดการไอ้นี่ก่อนแล้วกันไอ้นี่มันตายยากชิบหายยันไปหนึ่ง ยันไปสอง ยันไปสาม ยันไปสี่ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกไม่ต้องคิดจะลุกโอ้โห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 เชียซอมบี้มันถือมีดถือนี่ค้อนมาไล่เฮา ป้าตะยานแท้ เฮ้ยเก่งแท้ตัวนี้คือสิเก่งแท้ ตัวนี้คือสิเก่งแท้ ขอนอบน้อมเลยตัวนี้ ตัวนี้โคตรเก่งครับทุกคน ตายยากแท้ ตายยากแท้ คือตายยากแท้ ตายยากแท้เป็นจังไดเป็นจังได เป็นจังไดไม่ต้องลุกไม่ต้องแม้แต่จะลุก อุ้ย เอายิงยิงยิงเอ้ย ชึบ ชึบ ตายไปเออตายแล้วตัวนึง จุดอ่อนผมอยากจะบอกว่าอยู่หม่องหัวครับทุกคนเขาต้องยิงเน้นๆเน้นๆ แต่ถึงเขาสิยิงหัวมันก็มักเอามือมาบังไว้อะนี่แหละบ่มักหม่องนี้แหละครับทุกคน เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได มึงจะต้องมานั่งคารวะไม่ต้องมานั่งคารวะ เป็นจังไดป้าทุกคนยิงจนสิเบิดกระสุนล่ะ ฉันตายเลยโอ้ยฉันน่ะคงกระพันมาหลายปีฉันไม่มีวันตายหรอกนะซอมบี้อย่างแกไม่ต้องตายจะมาคงกระพันอะไรไม่มีหรอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเตะเตะบาสคิดสู้คิดสู้ติ คิดสู้ติ ผมคิดว่าตัวเนี่ยมันต้องเป็นทหารแท้เลยเพราะเข้าใจว่าตัวมีอย่างปิดหัวมันไว้อะ เอาละเอาแล้วไงเอาแล้วไงถีบถีบไปก่อนดันมันไปก่อนครับทุกคนมองงั้นมันขาวแท้แน่นอน ปึ๊บค่อนข้างจะเยอะละอ้าย น่ากลัวน่ากลัว เอาละบ่เพียงแค่ ซอมบี้ประชาชนทั่วไปตำรวจก็ยังถือซอมบี้กินอ่ะเอาจริงๆโอ้โหค่อนข้างจะเยอะแล้วพูนาพูนาพูนาเชี่ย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 เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได เป็นจังไดโอ้โหเลือดเข้าสีรถแล้วครับทุกคนนั่นเอาจังไดดีเอาจังไดดีเอาจังไดดี โอ้โหไอ้นี่เตรียมค้อนมาเพื่อที่จะทุบเรา เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง ไม่จริงถอยไปก่อนเอ้ยเอ้ยถอยถอยถอยอึบอึบเตะเตะเตะอึดอึดเตะเตะ ทั้งเตะทั้งยิงละตอนนี้ เตะเออเออเออถึงเตะได้ฉันก็ลุกได้โอ้โหถึงลุกได้ฉันก็เตะต่อโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คิดจะสู้บ่เอ้ยเออจังหวะนี้จังหวะนี้ทั้งทุบทั้งต่อยทั้งตีทั้งยิง มาสิจะเอาอะไรมาต้านมาเอ้ยเอ้ย มีเอฟเฟกต์ พื้นแบบมีเลือดพร้อมครับทุกคน ปึ๊บจังไหน เอาจังไหนเอาจังไหนเอาจังไหน สิสู้ต่อหรือสิพอจำนี้เอ้ยอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่ากระสุนเบิดตกใจไปเลย ไม่เอาอะไรตอนนี้คนขาดสิ่งนี้ตายยากเอาจริงทุกคนเอ้ยเป็นจังไหนเป็นจังไหนเป็นจังไหน ไอ้พวกนี้มันตายยากซอมบี้นี่ อึบเอ้ยอึบอึบตายไปปะ นี่แหละครับทุกคนมันค่อนข้างสิตายยากอยู่ระดับนึงเบิ่งมันเบิ่งมัน เบิ่งมันนี่เป็นจังไดเป็นจังได ต้องยิงหัวมันครับทุกคน จุดอ่อนมันเลยยิงอย่างอื่นนี่บ่ตายขนาดหัวนี่ที่เป็นจุดอ่อนนี่ขนาดนี้มันก็ยังแบบ ตายยากเอาจริงๆอย่าไปยิงหมองอื่นครับทุกคนยิงหัวเลย เบิ่งขนาด ตายยากแท้เป็นจังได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  นี่เบิดเสียนน้ำหัวใจฮ่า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 เอ้ยเอ้ยเอ้ ฉันยัง โอเค เคลียร์เลเวลเสร็จเรียบร้อยยูฮู เอาละครับทุกคนก็สิประมาณนี้ครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้มีด่านอย่างอื่นนะครับเนาะก็สิมีแค่ด่านเล็กๆน้อยๆประมาณส่ำนี้ครับทุกคนเล่นจบปุ๊บก็จบแค่ด่านเดียวไปนี้นะครับเนาะโอเคเอาเป็นว่าเข้าไปเบิ่งด่านอื่นกันดีกว่าครับด่านก็สิมีเอาเป็นว่าเข้าไปเบิ่งสวนสาธารณะกันดีกว่าครับทุกคนสวนสาธารณะนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย รอบหนึ่งสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความสดใสของเด็กที่มาเล่นสนามฟุต จะมาเด็กอะไรเรา มีแต่ซอมบี้ต่างหาก ไอ้ลุงบ้า ลุงคนนี้ผมจำได้ ลุงที่ขายปลาหมึกอยู่หน้าสวนสาธารณะ แต่ตอนนี้เราติดซอมบี้เราติดเชื้อซอมบี้โอ้โหขอโทษนะลุง ขอโทษนะลุงซอมบี้ไม่ควรที่จะอยู่บนโลกใบนี้ ลุงตายได้ยัง เอ้ยลิ้นนอนขนาดนี้ไม่ตายมั้ง โอ้โห โอ้โห มาถีบมันจะเอายังไง จะเอายังไงมาดิ มาดิ จะหมัดจะมวยก็มาดิคือจะมาผู้ลู่ผู้รี่มา เอ้ย รู้สึกว่าด่านสวนสาธารณะนี่ค่อนข้างคนจะเยอะเป็นอย่างมาก ซอมบี้เป็นอย่างมาก แต่ขนาดตัวเดียวก็ตายเพราะแห้งแล้วนี่โตนี่แห้งคักครับทุกคนอุ้ยไอเกาะกำบังบ้า มันจะมาปกป้องซอมบี้เพื่ออะไร โอ้โห รุ่นนี้ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนด่วน มันต้องปืนแบบนี้สองปืนแล้วแล้วกันครับทุกคน โอ้ย มันมีแล้วครับทุกคนด่านต่อไปมันรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนปืน reload ปืนได้พร้อม โตนี่มันจะตายยากใช่ปะ ถีบถีบถีบนี่นี่แหละครับทุกคนร้านค้าของลุงที่เขาตายวันแรกครับทุกคนนี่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 ร้านของพ่อใหญ่เอื้อ ลมมันลมมัน เรียบร้อย เข้าขาไปเลยหา จบเลย รู้สึกว่า ตัวละครมีตัวละครสองตัวที่แบบมันยิ่งยากในสุดครับทุกคนรู้สึกว่ามันจะเป็นทหารนะครับที่ถือซอมบี้กินที่นี่มันลืมเอาแนวเกาะกำบังเกาะกันกระสุนออกปะนี่มันเลยขายากครับทุกคนมีแต่ตัวสีเขียวกับตัวสีฟ้านะครับเนาะที่มันขายากส่วนตัวอื่นนี่ขนาดว่านั้นได้ใส่เกราะอย่างนี้นะครับเนาะรู้สึกว่าก็ยิ่งยากเพราะให้เราเนี่ยสิมาแบบมีเกราะกำบังโอ้โหรู้สึกว่ายิ่งยากเป็นอย่างมากขนาดเขายิงหัวหัวนี่ซึ่งสิเป็นจุดอ่อนของในการยิงเฮานะครับเนาะเฮ็ดให้ตายไวมันก็ยังบ่ตายครับทุกคนรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบยิงยากสุดๆเลยนะฮะแล้วก็บ่เพียงแค่ยิงยากครับทุกคนมันยังมีแบบ ซอมบี้แลนจับสแกเฮานะครับเราแลนโผล่เพเบออกมาสิเห็นเฮาแบบตกใจเป็นอย่างมากหาแล้วคนถือค้อนมานี่โอ้โหเสียวสันหลังวาบไปเลยนะฮะเอาเป็นว่าเข้าไปลองเล่นหน้าสุดท้ายกันดีกว่าครับทุกคนไปกันเลย เอาล่ะตอนนี้เราออกมานอกสถานที่นะฮะก็จะอยู่ใจกลางเมืองมหาสารคามนะฮะซึ่งตอนนี้มหาสารคามของเรามีผู้ติดเชื้อไปทั้งหมด 1,000 คน โอ้โห ไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใหญ่อันนี้จังไดจังไดเราเสียวจังไดกับกู เอ้ย เอ้ย พ่อใหญ่ขายลูกชิ้นนี่เป็นจั่งใด มันสิถีบกูติ เออ เก่งตัวละเนาะ เก่งตัวละเนาะ เอาจั่งใด มาดิ จะมาถีบ ถีบ จะเอายังไง ถีบมา ไผแล่นมาใส่ถีบเอาเลยเด้อบัดนี้ เออ อึบ จั่งใด จั่งใด ถอยไป ถอยไป เกมนี้จะบอกอยู่ว่าคันมันมีการแบบกระโดดนะครับเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งครับทุกคน เราสามารถกระโดดข้ามซอมบี้ได้ ตาย โอ้โห แบตเตอรี่ต่ำ โปรดชาร์จโทรศัพท์โดยเร็ว โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ ป๊าด เล่นมาแบบเมามันบักคักครับทุกคน แต่ประเด็นตอนสุดท้ายเฮาครับทุกคน แบตหมดนะฮะ เหลืออยู่ที่ 20% ต้องการชาร์จแบตด่วน ฉะนั้นเฮาต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เอาเป็นว่านะครับเนาะ คันไผอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะ เป็นเกมที่แบบ จั่งใดวะ มันค่อนข้างสิน่ากลัวนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีเลือด มีแบบลักษณะรายละเอียดเกมมันค่อนข้างสิออกแบบมาดีนะครับ เราจะเห็นแบบเลือด หัวกะโหลกแตกนะครับเนาะ ค่อนข้างสิน่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่หน้าจอหลักของเกมนี้ละ หน้าจอหลักของเกมนี้นะครับทุกคน ก็น่ากลัวพอแฮงแล้ว โอ้ สุดยอดเลย เล่นอยากสิบอกอยู่ว่ามีโตสองโตนี่แหละมันยิงยากที่สุดครับทุกคน ทหารนะครับเนาะ แล้วก็ตำรวจนะครับเนาะ ค่อนข้างสิยิงยาก เพราะว่ามันมีแนวเกราะป้องกันนะครับเนาะ ที่มันใส่ไว้นะครับเนาะ ยิงยากสุดครับทุกคน ขนาดยิงหัวที่ว่าเป็นจุดอ่อนได้นี่ มันก็ยังยิงยากครับทุกคน แม้กระทั่งโตธรรมดาครับทุกคน ที่บ่มีแม้กระทั่งเกราะ หรือมีแม้กระทั่งหมวกอีหยังนะครับเนาะ ก็ยิงยากพอแฮงแล้ว อันนี้แฮงดับเบิลยากเลย เกมนี้ผมอยากจะให้ทุกคนแบบจั่งใดวะ มาลองเล่นกันเนาะครับเนาะ มันค่อนข้างสิแบบม่วนอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าเกมนี้ผมอยากให้อัปเดตเกี่ยวกับการมีอุปกรณ์ต่างๆนานาที่สามารถทำลายซอมบี้ได้ อย่างเช่นระเบิด ปืนอื่นๆมากมายนะครับเนาะ แล้วก็อยากให้มีแบบด่านอื่นๆมากมายขึ้นกว่าเก่าครับทุกคน แล้วก็จั่งใดวะ ก็อยากให้มีแบบด่านย่อยๆออกมาอีกให้ทุกคนได้เล่นนะครับเนาะ เป็นเกมฟรีครับทุกคน สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ คันไผมักคลิปที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย ไปชาร์จแบตโดยเร็ว